หอมหัวหน่อยดิ หอมหัวหน่อยดิ
ไม่ได้มันลง
ทำไมอ่ะเมื่อกี้ยังหอมอยู่เลย
เดี๋ยวดู นั่นมันการแสดง
หอมหัวหนูหน่อยเร็ว
หอมหัวหน่อยดิ หอมหัวหน่อยดิ
ไม่ได้มันลง
ทำไมอ่ะเมื่อกี้ยังหอมอยู่เลย
เดี๋ยวดู นั่นมันการแสดง
หอมหัวหนูหน่อยเร็ว